เสียงแมวที่ไหนเนี่ย แมวเฮ้ยแมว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  เฮ้ยเราไปตีทำไมล่ะ น้องแมวทำไมน้องแมวตัวนี้มีสีสันด้วย สวัสดีเอ้ย <laughs> บอกให้เลิกเอาหน้ามาถูได้ละมันคัน เกาคางได้ไหม ทำไมตัวนี้มันมีลวดลายอ่ะ ตัวอื่นเป็นสีไม่ใช่เหรอ เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนี้ก็ตีลูกบอลอยู่นั่นแหละตีทำไมเนี่ย อ๋อตีไปโดนพวกนั้น ซนเหมือนแมวเลยนะแกเบลเซอร์ อ่ะเราต้องขี่เจ้าผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ กด B เป็นการกระโดดเก็บของเก็บเหรียญก่อน ขี่ให้มันตรงหน่อยได้ไหม B เป็นการกระโดด นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอดก่อนครับจอดก่อนจอดท่านี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ แสดงว่าต้องสำรวจให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยเอ้ยน้องแมว ไม่ต้องมาดีใจเลยนะ พอตอนที่แบบฟ้าผ่าฝนตกนี่พวกแกก็ใจร้ายกันเหลือเกินไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย What อะไรเนี่ยบาวเซอร์ตีมาเลย ตีมานั่นแหละสวย ดีมาก <laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย รออย่างเดียว ตรงนี้เป็นประภาคารแมวใช่ไหมโอเค พื้นนี้มันสลับตอนที่เรากระโดด ถึงว่าล่ะ บาวเซอร์ไปตีมันสิตรงนู้นน่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มานี่มานี่ล่วงไปซาล่วงไปซา ล่วงสิ ตีให้มันล่วง เรียบร้อย อ๋อได้นี่อันหนึ่ง ข้างล่างมีอีกอันหนึ่งฮะมุมขวา เป็นอันเล็กต้องเก็บไปครบ5อัน น่าจะปีนได้ ปีนไปปีนไปปีนไป เหลืออีก2อัน อันนี้ทุบไม่ได้ บนเกาะนี้น่าจะมีอีกอันหนึ่งใช่ไหม อยู่ตรงไหน ข้างบนเก็บไปแล้ว อ๋อนี่ไง หลังประภาคารแมว ครบแล้ว5อัน ตรงนู้น ยังไม่ได้ไป อ้าวบาวเซอร์ยังอยู่นี่นะ อันนี้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเกือบเกือบเกือบ ตรงนี้มีเครื่องหมายอะไรเอ่ย อะไรเนี่ย ส่งบาวเซอร์จูเนียร์ไปสำรวจก่อนโอเคไป สำรวจ อ๋อ อะไร มีท่อ ZL เฮ้ยบาวเซอร์กำลังจะมาพอดี เอ้ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน เก็บไปหมดเก็บไปหมด เอ๊ แค่นี้เหรอ แค่นี้เองโด มาแล้วบาวเซอร์ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ15อันเหรอ เรามีอยู่แค่7เรายังใช้ไม่ได้ฮะยังสู้กับบาวเซอร์ไม่ได้ รอบนี้ต้องแค่หลบอย่างเดียวก่อน ผมจำได้ว่ามันมีใต้สะพานอันหนึ่งที่มันมีอิฐบล็อกขวางอยู่แล้วเราตีไม่ได้ผมว่าน่าจะให้บาวเซอร์พ่นไฟแน่เลย แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยว อยู่ในน้ำจะพ่นไฟในน้ำไม่โดน <laughs> โอเคโอเค หาก่อนหาก่อนหาก่อน เอาพ่นโดนลูกตัวเอง พ่นไม่ดู ด้วย บูมแมลงเก็บมาก่อนแต่ไม่ใช้หรอก เราใช้อันนี้ เหมือนพี่แกเหงาอะออกมาเล่นด้วย แล้วก็ไป มาไป นี่ไงเจอแล้ว โชคดี ฮ่าฮ่า เหลืออีกหนึ่งอัน ไม่ได้หรอต้องปีนก่อน อะไรเอ่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เป็นกระพวน ไม่ใช่กระดิ่งแมวด้วยนะเป็นกระพวน เหลืออีกหนึ่งอันนะฮะ โซนนี้เหลืออีกหนึ่งอันอยู่ไหนไม่รู้ ปุ่มอะไร เปิดมาข้างบนนี่ไง ขึ้นมา ไปนู่นก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เรียบร้อย อีกแล้วเจ้าแมวพวกนี้ หลบตรงนี้ได้ <laughs> มันจะโดนไหมเนี่ย แมวปีศาจ เจ้าพวกแมวนี่ไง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 อยู่นี่อยู่นี่ ครบแล้ว5 อัน เหลืออีกหนึ่งอันอ้าวครบแล้วนี่ ส่องไฟไป เฮ้ยเฮ้ยแสบตาแสบตา เป็นไงล่ะ เอ้าแล้วล่วงลงมาทำไมเนี่ยเก็บไปครบเลย ช่างมัน เหลืออีก5 อันน่าจะเป็นเกาะอื่นแล้วตรงนี้น่าจะหมดแล้วฮะ จอด โอ้โหตีต้นไม้ได้ด้วยเหรอถ่ายไปหมดเลยถ่ายไปหมดเลย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นอนอาบแดดเหรอ แล้วมันมาใหม่เรื่อยๆเลยนี่นะ โอเค ตรงนี้แหละขอบคุณครับ ท่อไปไหนเนี่ย ถึงเหรอโอ้ยถึง สวย อยู่บนอันหนึ่ง ทับไปหมด นี่อะไรเนี่ยรองเท้าสเก็ตเฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็น สวย รองเท้าสเก็ต แค่นี้นะ เอาดิเอาดิ บูทแตะ สวย นี่ไปอีกหนึ่งอัน อันนี้อันหนึ่งอย่าโดนน้ำอย่าโดนน้ำโรยล่วง เอ้ยน้ำ เอ้ยไม่โดนบ้าจริง มันลื่น พลาดไปอันหนึ่ง สองอันด้วยซ้ำ อันนี้แล้วไปนู่นเลย เดี๋ยวสิ อ๋อ เอ้ยเกือบโดน บล็อกเซอร์แกเก็บให้หน่อยไม่ได้หรือไงแกอยู่ใกล้เมื่อกี้ โอ้โหกว่าจะได้ เขาไปหลบก่อนได้ไหม ไปหลบที่โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยเอารองเท้าออกเฮ้ย รองเท้าออกก่อน รองเท้าสเก็ตออกก่อนได้ไหม พ่นไฟละ เดี๋ยวรอบหน้าได้เจอกันบอสเซอร์ ขอเก็บอันนี้หมดก่อน มันอยู่ข้างบนวง ข้างบนข้างบนตรงนี้อย่า ลดอย่าลด เอ้ย โอ้โห มันหมุนไง พื้นมันหมุนโอ้ นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เก็บตรงนี้ได้อันหนึ่งโอเคฮะ ขอบคุณมากที่บอก20 วิ <laughs> สปีดไปเลย ไม่ได้โดนเลย เก็บอันนี้ก่อนอันนู้นค่อยว่ากัน เหรียญค่อยว่ากัน เก็บก่อนเก็บ โอ้โห ฉิวเฉียด ประภาคารแมวตรงนี้ก็มีนี่อันหนึ่ง อะ ชนอะไร กำแพงล่องหนเหรอ กำแพงล่องหน เดี๋ยวแล้วข้างล่างอะ ข้างล่างเก็บไงเดี๋ยวก่อนแมวมาก่อน มันน่าจะมีทางเข้าอ๋ออยู่ข้างในเลย มาอีกแล้วฮะบอสเซอร์ เอ้ยข้างใน ล่องหนหมดเลย เดี๋ยวนะข้างล่างบอสเซอร์ แกลงไปดูให้หน่อย อันนี้ วาดมาวาดมา ได้อะไรเนี่ยอ๋อ บินได้บินได้เอ๊ะเก็บมาแล้วนี่ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ มันสุดทางแล้วอ่ะอันนั้นเก็บยังไงเนี่ย น่าจะต้องกระโดดอันนี้มาตรงกลางนี่เลยใช่ไหม โอเค ฮู้ ครบแล้วใช่ไหมเนี่ย15น่าจะครบแล้ว15โอเค มาเลย แกเจอแน่บาวเซอร์รอบนี้ มาเลยมาเลยพร้อมสู้ แมวมาแล้ว มา เดี๋ยวบาวเซอร์ แกเจอ <laughs> แกเจอลุงหนวด เซย่าร่างแมว เห็นหนวดแล้วสะพรึงเลยใช่ไหม แมวมีหนวด มาเลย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 กิ้งมาเลย เอ้ยปกติมันไม่กิ้งไม่ใช่เหรอ มองไม่เห็น เอ้ยโอ้โห วัด จิกาเบล จิกาเบล <laughs> อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น โอ้ยไฟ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  โอ้ โอ้ เอ้ยมัน ลืม ทับซะเลย ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นกิกาเบลตรงนู้น กิกาเบล โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงกิ้งมาแล้ว ต้องอยู่ข้างบนต้องอยู่ข้างบน อยู่ข้างบน เออ เออ หลบหลบโอ้โห เออ มันจะพ่นไฟ มันจะพ่นไฟ หลบ กระโดดมากระโดดมา โอเค กระโดด ทับเลย ซ้ำได้ไหมเนี่ย รอจังหวะกระโดดเรากระโดดหลบโอ้โดนได้ยังไง โอ้ หงายท้องไปดิ ยังอีก เฮ้ยอย่าหนีดิ ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณพ่อหนีไปอีกรอบนึงแล้วอะ รู้สึกว่ากิกาเบลจะพังไปอีกแล้วนะเราต้องเก็บประภาคารแมวเพิ่ม น่าจะหาเกาะที่ซ่อนอยู่นะมันน่าจะมีซ่อนอยู่อีก โอเค อ่ะ นี่เป็นเกาะใหม่นะฮะ เราไว้มาต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ฮะ